สวัสดีครับอาจารย์เบียร์ครับ
จ้า
เอ่อผมอยากจะถามเรื่องความกลัวครับเอ่อ คือผมเป็นคน กลัวความมืดกลัวผีอย่างเงี้ยครับรู้อย่างหนึ่งว่าที่อาจารย์เคยสอนสอนมาเนี่ย มันเกิดจากการมโนไปเองที่อาจารย์เคยสอนใน ตอนที่ลงออนไลน์ อยากจะรู้วิธีการ
เราสอนถึงกี่โมง
กำจัดความกลัวจริงๆนะครับว่าฝึกตัวเองยังไงให้มัน
ถึงกี่โมง
หายกลัวผี ประมาณนี้
วิธีการคือเราต้องรู้ความจริงก่อนว่ามันไม่สามารถทำอันตรายแก่เราได้ที่เราเกิดความกลัวในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะเรากลัวว่ามันจะทำอันตรายแก่เราได้ เช่นเรากลัวปลาฉลามเพราะเราเคยเห็นว่าปลาฉลามเนี่ยมันกินคนมันกัดคนเราก็เลยกลัวเช่นเรากลัวจระเข้เพราะเรารู้สึกว่าจระเข้มันกัดคนมันกินคนได้เราเกิดความกลัว เหมือนเรากลัวอะไรก็แล้วแต่เพราะเรากลัวว่ามันจะทำอันตรายแก่เราได้เราจึงเกิดความกลัวทีนี้ถ้าเรารู้แล้วว่าสิ่งเหล่านี้มันทำอันตรายแก่เราไม่ได้เราจะมีความกลัวน้อยลง แล้วทุกครั้งที่เกิดความกลัวเราก็พิจารณาแบบนี้ทุกครั้งว่าเราเราไม่เขาไม่สามารถทำร้ายทำอันตรายแก่เราได้ ถ้าเรามองเห็นแบบนี้พิจารณาแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆจนเกิดความเคยชินนอนเนื่องในสันดานสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ความกลัวตัวนี้มันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย เมื่อก่อนอาจารย์ก็กลัวเรากลัวผีแต่ตัวปัจจุบันนี้ไม่กลัวเพราะอะไรเราพิจารณาตามความเป็นจริงแล้วว่าเขาทำอันตรายแก่เราไม่ได้กลัวมาตลอดชีวิตแต่เคยเจอไหมไม่เคยเจอไม่เคยเจอไม่มีตัวตนไม่สามารถทำอันตรายแก่เราได้อ้าวแล้วเราไปกลัวมันทำไมวะแต่ที่เรากลัวเพราะเรากลัวว่ามันจะมาแบบหน้าตาเละๆเหมือนในหนังมันจะมาฉีกฉีกปากแหกอกให้เราดูแล้วก็จะเกิดความกลัวมันจะมาหลอกจะมาทำร้ายทำอันตรายแก่เราเราก็เลยเกิดความกลัวความกลัวจึงเข้าจู่โจมเราด้วยการปรุงแต่ง ไปตามอำนาจแห่งอะไรอำนาจที่กระแสสังคมเนี่ยยัดเยียดใส่ให้เราตั้งแต่เด็กๆมาพ่อแม่สอนว่าระวังนะเดินทางไปในที่มืดผีจะมาเอาตัวไปนะเด็กก็เกิดความกลัวสะสมมาหลงหนังภาพยนตร์ต่างๆอะไรหลายๆอย่างก็สอนเราว่าผีเป็นแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้รายการเดอะโกสเอ่ยรายการสารพัดรายการเอ่ยก็พยายามยัดเยียดป้อนข้อมูลให้เราว่าผีเป็นแบบนี้น่ากลัวแบบนี้ว่าว่าแบบแบบแบบนี้ทำอันตรายแบบนี้ แล้วเราก็เห็นประสบการณ์ว่าคนนั้นเป็นผีแล้วก็วิปลาสไปเกิดความเป็นบ้าไกลล่มชีวิตล่มจมครอบครัวไม่มีความสุขเราก็ปรุงแต่งเรื่องพวกนี้กลับเข้ามาคิดอยู่ตลอดเวลามันก็เลยเกิดความกลัววิธีการคือเราก็ต้องพิจารณาแก้กันตรงกันข้าม อะไรที่มันเป็นโทษเราก็พิจารณาเออมันก็ไม่ได้เป็นโทษจริงนี่หว่ามันเป็นการปรุงแต่งเป็นการมโนเพ้อพบไปกันเองเนี่ยวิธีการดับความกลัวคือยิงตรงไปที่ประเด็นสำคัญว่าความจริงคืออะไร เหมือนครั้งหนึ่งอาจารย์กลัวตุ๊กแก กลัวมากแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งอาจารย์ไปเป็นพระขาวอยู่ที่วัดป่านาคำน้อยอุดรก็วัดที่อาจารย์ไปบวชจะไปบวชสิ้นปีนี่นะแล้วตุ๊กแกมันเยอะมากมันเป็นวัดป่าแล้วไม่มีไฟฟ้า ตุ๊กแกเนี่ยมันมาเราฉายไฟฉายไปเนี่ยตุ๊กแกเนี่ยวิ่งกันครึกเลยเป็นสิบยี่สิบตัวมันอยู่ในทุกอนูของห้องน้ำแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องไปเจาะจงอยู่เฉพาะตรงห้องน้ำเท่านั้น แล้วเราก็ต้องไปอาบน้ำเรานึกจินตนาการห้องน้ำวัดมันจะมีกำแพงกั้นกั้นฝั่งหนึ่งใช่ไหมและข้างในเนี่ยจะเป็นห้องน้ำมันก็จะมีรอยต่อเดินเข้าซอกๆตรงนี้ไปใช่ไหมซอกประตูแล้วก็ต้องหันขวาที่ตรงกำแพงทางเข้าซอกเนี่ยจะต้องผ่านอีด่านตุ๊กแกนี้ไปก่อนให้ได้ คือมึงจะทำยังไงก็ได้มึงต้องผ่านมันไปแล้วมันอยู่ใกล้ขอบมากแล้วช่องทางเดินจะแคบนิดเดียวพอตัวหนึ่งคนเนี่ยเดินเข้าไปได้ซึ่งหมายความว่าการเดินเข้าไปเนี่ยจะใกล้ตุ๊กแกมากในขณะที่ยิ่งเราเดินใกล้มันเท่าไหร่มันก็จะยิ่งร้อนรนในการวิ่งมากเท่านั้นเพราะมันก็กลัวเราเราก็กลัวมันต่างคนต่างกลัวนึกออกไหมสุดท้ายเราทำยังไงอาจจะค่อยๆคานตัวเองเนี่ยลงไปที่พื้นเพราะมันอยู่ข้างบนไงอาจจะคานเข่าตัวเองเข้าไปค่อยๆเปิดประตูแล้วเข้าไปห้องน้ำวันสองวันแรกจะกลัวแบบนั้นกลัวมากพอเวลาผ่านไปวันที่สามวันที่สี่เราก็เริ่มพิจารณาว่าเออมันก็ไม่ได้ทำอันตรายทำอะไรแต่เราได้นี่หว่าเราต่างคนต่างอยู่เดินผ่านไปเฉยก็เลยใจดีสู้เสือเดินข้ามมันไปวันแรกโดยที่ลองยืนตรงๆดูซิเดินเข้าไปมันจะทำอะไรเราไหมปรากฏมันก็ไม่ได้ทำอะไรกับเรามันก็เขาเรียกว่าอะไรมันก็คานมันก็เลื้อยหลบไปก็ไม่ได้มีอะไร วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกวันที่เจ็ดทีนี้รอดแล้วไม่เป็นอะไรเรารู้แล้วว่ามันทำอันตรายอะไรแก่เราไม่ได้ก็แค่ ทำไปตามปกติพิจารณาไปตามเออมันก็ไม่ทำอันตรายแก่เรานี่หว่างั้นเราก็เดินไปเฉยๆไม่ต้องไปกังวลกังวลกับสิ่งใดแค่นั้นเองความกลัวมันก็ดับไปอัตโนมัติค่อยๆฝืนมันกลัวอะไรนะฝืนสู้มาเลยกลัวที่มืดฝึกอยู่ตัวเองอยู่กับที่มืดกลัวเวลาอะไรก็แล้วแต่พยายามฝืนตัวเองให้อยู่กับบริบทนั้นน่ะเราจะสามารถเดินออกจากความหวาดกลัวเหล่านั้นได้หรือถ้าเกิดความหวาดกลัววิธีวิธีหนึ่งคือทำอะไรระลึกถึงพระรัตนตรัย ระลึกถึงพระรัตนตรัยยังไงระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกถึงพระธรรมระลึกถึงพระสงฆ์พระพุทธเจ้าเป็นยังไงพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์คืออะไรพระอริยสงฆ์อริยบุคคลคืออะไรพิจารณาแบบนี้ความกลัวจะดับไปเอง เนาะ